Top Trend by BaNANA รายการสำหรับคนที่สนใจเรื่องราวไอทีรอบตัว มือถือไหนเด็ด gadget ไหนโดน โน้ตบุ๊กไหนว้าว สินค้าไอทีอะไรน่าจับตา เราจัดมาให้ชม อย่าพลาดนะครับ เปิดปีใหม่มาเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งได้รับโบนัสมา ทางรายการของเราก็ขอยินดีด้วยนะครับอ้อและเพื่อนๆคนไหนที่มีแผนอยากจะเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่พอดี ต้องไม่พลาดกันกับ อี พี แรกของเรา นั่นก็คือ สิบ มือถือน่าใช้ประจำเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า และจะมีรุ่นไหนบ้าง เรามาเริ่มกันเลย เริ่มกันที่ตัวแรกกับ Huawei Mate ยี่สิบ Pro สมาร์ทโฟนเรือธงจากค่าย Huawei มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED กว้าง หกจุดสามเก้า นิ้ว ความละเอียดจอ สอง เค Plus ส่วน ซี พี ยู เป็น Kirin เก้าแปดศูนย์ Octa Core สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ แรมให้มา หก กิกะไบต์ ความจำภายในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วนความสุดยอดในเรื่องของการถ่ายภาพนั้น ต้องยกให้เลนส์กล้องหลังอย่าง Leica ครับ มีมาให้ถึง สาม เลนส์ด้วยกัน ความละเอียดตามนี้เลย สี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก แปด ล้านพิกเซล โดยเฉพาะ Leica Ultra Wide Angle ถือว่าเป็นการเก็บภาพวิวที่ครบถ้วนและก็กว้างพอสมควรเลยทีเดียวครับ ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาที่ความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุสูงถึง สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ราคาของเจ้า Huawei Mate ยี่สิบ Pro อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถัดมาเลยนั่นก็คือ Samsung Galaxy Note เก้า มือถือระดับเรือธงของ Samsung โดยที่ Galaxy Note เก้า มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Quad เอช ดี ซี พี ยู Exynos เก้าแปดหนึ่งศูนย์ Octa Core สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ แรมให้มาถึง หก กิกะไบต์ด้วยกันนะครับ และความจำภายในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นั่นเองนะครับ กล้องหลังคู่มีความละเอียด สิบสอง บวก สิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายแบบ Live Focus หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วย และมาปรับที่หลังได้นะครับ กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่อยู่ที่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์ส่วนราคาของเจ้า Samsung Galaxy Note เก้า อยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ รุ่นที่ สาม Oppo อาร์ สิบเจ็ด Pro โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีกล้อง ที โอ เอฟ ที่ทาง Oppo ได้ใส่เป็นกล้องเลนส์หลังตัวที่ สาม มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ Full เอช ดี Plus ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ Octa Core สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เรียกได้ว่าเล่นแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ แรม เนี่ย แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จัดเต็มด้วยกล้องหลัง สาม ตัว ความละเอียด ที โอ เอฟ บวก สิบสอง และก็บวกอีก ยี่สิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าไม่ต้องกลัวครับ จัดเต็มแน่นอน ยี่สิบห้า ล้านพิกเซล ถ่ายเซลฟี่สวยแน่นอนครับ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์และราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาต่อสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายรูปต้องไม่พลาดเจ้าตัวนี้แน่นอน Samsung Galaxy เอ เก้า สนุกได้ถึง สี่ แบบเลยทีเดียวกับกล้องหลังที่มีมาให้ถึง สี่ เลนส์นะครับ โดยที่เลนส์ทั้ง สี่ นั้นจะมีเลนส์ wide นะครับ เป็นเลนส์แบบถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ แล้วก็เป็นเลนส์ macro นั่นเองนะ แล้วก็ตัวเลนส์ปกติครับผม และหน้าจอของ Samsung Galaxy เอ เก้า อยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ ซี พี ยู Snapdragon หกหกศูนย์ Octa Core สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วน แรมเนี่ยให้มาถึง หก กิกะไบต์ นะครับ ความจำภายในตัวเครื่องก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เลยอ้อและลืมบอกไปนะครับ ความละเอียดกล้องหลังตามนี้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ ล้าน บวก แปด ล้าน บวก สิบ ล้าน และก็บวกอีก ห้า ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ส่วนความละเอียดกล้องหน้านะครับให้มาถึง ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะ ราคาของ Samsung Galaxy เอ เก้า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวที่ ห้า นะครับ ต่อกันเลยที่ตัว vivo วี สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าดีไซน์เนี่ยสวยงามเรียบหรูดูสะดุดตานะครับ และโดดเด่นด้วยรูปทรงที่บางเฉียบ มาพร้อมกับหน้าจอขยายกว้างไร้ขอบถึง หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ ซี พี ยู Snapdragon หกหกศูนย์ Octa Core สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ และ แรม แปด กิกะไบต์ ความจำภายในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ กล้องหลังคู่ความละเอียด สิบสองบวกห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับ ละเอียด ยี่สิบห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับผม ส่วนราคาของเจ้า vivo วี สิบเอ็ด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ในการตั้งราคาของเขาเลยทีเดียว ตัวที่ หก ครับ อยู่กันต่อกับ Oppo นะครับ นั่นก็คือ Oppo เอฟ เก้า เอาใจสาวกการถ่ายภาพเลยนะครับ ครั้งแรกของสมาร์ทโฟนซีรีส์ F ที่มาพร้อมกล้องหลังคู่ แถมรุ่นนี้เนี่ยยังชูเรื่องความแบตอึดด้วยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสาม นิ้วนะครับ ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus ซี พี ยู เป็น MediaTek Octa Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แรมให้มา หก กิกะไบต์ นะครับ และความจำภายในตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิกะไบต์ กล้องหลังคู่ความละเอียด สิบหกบวกสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจัดเต็มแน่นอนครับ ยี่สิบห้า ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ สนนราคาเจ้า Oppo เอฟ เก้า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ต่ กันยาวๆเลยนะครับ กับตัวที่ เจ็ด Samsung Galaxy เจ แปด X บี เอ็น เค สี่สิบแปด นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเอาใจสาวกโอตะกันเลยนะครับ โดยที่เจ้า Samsung Galaxy เจ แปด บี เอ็น เค สี่สิบแปด Edition นะครับ มีความพิเศษอยู่ที่ set box ของเขานั่นเอง คือเมื่อเปิด set box เข้ามานะครับ จะมีการ์ดพร้อมกับลายเซ็นสาวๆ บี เอ็น เค สี่สิบแปด รุ่นที่ หนึ่ง อยู่ด้วยนะครับ และข้างในเนี่ยก็จะมีเคสรูปสาวๆอยู่ด้วยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอแบบ Infinity Display ความกว้างขนาด หกจุดศูนย์ นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus ซี พี ยู เป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ Octa Core หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แรมให้มาถึงสามกิกนะครับ ส่วนความจำภายในตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ กล้องหลังแบบคู่ความละเอียด สิบหกบวกห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ส่วนราคาของ Samsung Galaxy เจ แปด X บี เอ็น เค สี่สิบแปด อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครที่เป็นสาวกเนี่ยก็ไปจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ตัวที่ แปด Huawei วาย เก้า สองพันสิบเก้า มาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับเมื่อไม่นานนี้ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้วเลยทีเดียว มีความกว้างอยู่ที่อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า นะครับ เรียกได้ว่ายาวเต็มตาแน่นอนนะครับ เป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับ ซี พี ยู Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ Octa Core สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แรม สี่ กิกะไบต์ นะครับ ความจุภายในตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ จัดเต็มด้วยกล้องหน้าคู่ความละเอียด สิบหกบวกสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังก็เป็นคู่เช่นกันนะครับ ความละเอียด สิบสามบวกสอง ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ชาญฉลาดสามารถปรับฉากหลังได้ถึง ห้าร้อย แบบเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าถ่ายแบบไหนก็มีการปรับให้แน่นอนนะครับ และแบตเตอรี่นะครับมีความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ใช้กันยาวๆไป ราคาของเจ้า Huawei วาย เก้า สองพันสิบเก้า อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่พกพาสะดวกนะครับ จับกระชับมือตรงนี้เลยนะครับ Oppo เอ เจ็ด มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้วนะครับ มีอัตราส่วน สิบเก้าต่อ เก้า ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี นะครับ ซี พี ยู เป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ Octa Core หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แรมให้มา สี่ กิกะไบต์ นะครับ ความจุในตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิกะไบต์ กล้องหลังเนี่ยให้มาเป็นกล้องคู่นะครับ ความละเอียด สิบสามบวกสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับมีความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล จะเซลฟี่มุมไหนนะครับก็สวยเป็นธรรมชาติแน่นอน แบตเตอรี่นะครับให้มาเยอะมากเลยนะครับ ความจุ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะส่วนราคาเนี่ยก็ไม่แพงเลยนะครับ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ และตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Wiko View สอง Plus นั่นเองนะครับ Wiko View สอง Plus นะครับ อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนในตระกูล View Series ที่โดดเด่นด้วยหน้าจอขนาด ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus ซี พี ยู เนี่ยเขาก็ให้มาเป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ เลยทีเดียวนะครับ แรมเนี่ยให้มา สาม กิกะไบต์ นะ แล้วก็หน่วยความจำภายในนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ กล้องหลังคู่ความละเอียด สิบสองบวกห้า ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายภาพสวยด้วยกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่แรงอย่างที่คิดเลยนะครับ Wiko View สอง Plus ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ มือถือน่าซื้อประจำเดือนมกราคม เพื่อนๆคงจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อนะครับอย่าลืมแวะไปช็อปกันที่ BaNANA ได้เลยนะครับทางหน้าร้านหรือว่าช็อปทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันส่งไวนะครับขอบอกเลยว่าโปรโมชั่นและของแถมเด็ดๆเพียบเลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดว่า Top สิบ รอบต่อไปเนี่ยเราจะเอาอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ